ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ผมฟิลเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีเป็น HSF figuarts มารีวิวกันนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็คือ ltadorl yuji นะครับ จากเรื่องมหาเวทผนึกมารนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเอกของเรื่องเลยนะครับ ก็ถ้าใครเคยดูก็รู้นะ คืออันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครไม่เคยเห็นผ่านๆ แล้วก็เผื่อเข้ามาดูคลิปผมนะบอกไว้ก่อนนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับผมของเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้ไม่ได้เช็คของยังไม่ได้อะไรเลยนะ คือมากสุดก็แค่แตะต้องกล่องแค่นั้นนะครับ พวกของข้างในพวกอะไรเนี่ยยังไม่ได้เห็นกับตาตัวเองนะ ก็ผมไม่รู้ว่ามันมีตำหนิหรืออะไรหรือเปล่านะ ก็ตัวนี้ก็ได้มาเป็นมือหนึ่งนะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ เป็นร้านร้านหนึ่งอะผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้วล่ะราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทเลยนะ โอ้โหแม่งราคาแพงชิบหายเลยนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยมันออกลายมา 2 ตัวนะ ก็คือตัวของอาจารย์โคโจนะครับ ก็เป็นตัวของอาจารย์โคโจ แล้วก็ตัวของ yuji เนี่ย ก็คือเจ้าตัวเนี้ย1ตัวนะครับ คือที่เห็นเนี่ยจะมี2ตัวนะครับ ก็ผมก็สั่งมาตัวเดียวนะก็สำหรับใครที่คิดว่าผมจะเอาตัวของอาจารย์โกโจมารีวิวก็ผิดหวังกันนิดนึงนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็เนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนแบบว่าเป็นกลุ่มนักเรียนที่ออกมาปราบปีศาจพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแบบเป็นพวกคำสาปอะไรมาเนี่ยคือเนื้อเรื่องสนุกนะ ก็หลายๆคนถ้าสงสัยนะครับ ก็นะครับลองไปหาดูได้นะครับ มหาเวทผนึกมารนะ ก็สนุกครับเรื่องนี้แนะนำเลยโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูทั้งส่วนของการดีไซน์หน้ากล่องกันนะครับ การดีไซน์หน้ากล่องนะครับ จะตามสไตล์ของบันไดเลยนะครับ ก็จะเป็นกล่องแล้วก็จะมีเป็นตัว figure เนี่ยให้เห็นนะครับ พร้อมกับ prop พวกของพวกที่แถมมาให้เนี่ยจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ จริงๆมันมีของแถมให้ด้วยนะครับ แต่จะอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งภาพของ yuji ตอนสุกุนะมาสิงร่างเนี่ยมันบังอยู่ไงเลยไม่เห็นนะ ก็หน้ากล่องจะประมาณนี้ ด้านข้างกล่องนะครับ จะให้เห็นเป็นพวกของแถมต่างๆนะ มั้งนะจะมีประมาณนี้ ด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะเป็นมือของสุกุนะ ข้างหลังกล่องนะครับ จะเป็นตัวอย่างของตัว figure นะครับบนกล่อง เจ้าตัวนี้นะครับ ถือว่าทำกล่องมาได้ค่อนข้างแบนเลยนะครับผมคือมันค่อนข้างแบนไปหน่อยเพราะว่าของข้างในมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย ก็ในกล่องนะครับจะมีเป็นตัวของตัว figure แล้วก็จะเห็นของแถมทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีเป็นใบคู่มือแถมมาให้นะครับ เจ้าตัวนี้ไม่มี stand แถมมาให้นะครับ ก็มันก็จะบอกพวกวิธีการเล่นหรือพวกวิธีอะไรเงี้ยมาให้ละ นะคือก็แนะนำให้อ่านกันนะครับแต่ถ้าใครดูคลิปผมก็คงไม่ต้องอ่านแล้วเพราะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย นะ ก็นี่นะครับก็จะมีเป็นตัวของตัว figure ตรงนี้แล้วก็ เนี่ยขอให้ดูอย่างนี้เลยนะคือขี้เกียจจับยกให้ดูนะครับจะเป็นหน้าของตัว yuji นะครับแบบหันแบบมองขวานิดหน่อยนะครับแล้วก็หน้าตอนอ้าปากนะครับแบบ กำลังจะต่อยหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็หน้านิ่งนะครับ แล้วก็นี่เลยครับไฮไลท์ของกล่องนี้นะครับก็คือหน้าของสุคุนะนะครับแล้วก็ทรงผมแบบเสยตั้งขึ้นนะครับเอาไว้เปลี่ยนสำหรับเป็นหน้าสุคุนะนะ แล้วทั้งส่วนของนี่นะครับเป็นทั้งส่วนของมือแบบ มือที่มีปากของสุคุนะอยู่นะครับก็ หน้าก็แปลกๆนิดนึงนะครับแต่ก็เท่เลยนะครับแล้วก็จะมีเป็นคลื่นพลังตรงนี้นะครับคืออันสีฟ้าๆเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเรียกอะไรนะนี่ขอโทษด้วยนะว่าจำไม่ได้จริงๆนะ ก็จะมีมือแถมมาให้นะครับ2คู่ ใช่2คู่นะครับก็จะเป็นมือแบบ แบหยิกๆหน่อยแล้วก็มือแบแบบอ้านะครับ นะเดี๋ยวเรามาของออกกันเลย ก็เอาตัว figure ออกมากันแล้วนะครับสำหรับตัวของอิตาโดริ yuji ตัวนี้นะผมเขาเรียกว่า yuji เฉยๆแล้วกันนะลิ้นแม่งพันนะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัว figure ที่ไม่ต้องใช้ stand นะครับเพราะว่ารองเท้าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับมาเลยตั้งเองได้นะครับคือถ้าจัดท่าดีๆนะคือถ้าจัดไม่ดีก็ล้มแน่นอนนะครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสีโทนทั้งตัวเนี่ยจะเป็นสีดำไปเลยนะเพราะว่าเป็นชุดของเขานะ สำหรับการดีไซน์เนี่ยตัวกระดุมมันไม่ได้ดีไซน์มาให้ผมแอบเสียดายนิดนึงนะ แต่ก็หน้างาน figure เนี่ยคือไปเอาอะไรกับมันมากไม่ได้นะครับคือในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นกระดุมแต่มันมีลายผมจำไม่ได้ว่าลายอะไรเหมือนกันนะ ก็ทั้งส่วนของหน้าที่แถมมาให้นะครับจะเป็นหน้านิ่ง ทั้งส่วนของตัวนี้นะครับตัว Figma เนี่ยมันทำลายออกมาแล้วนะครับแต่ ยังไม่ออกวางขายนะแต่คือมีหลุดๆออกมาแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคืออันไหนนะก็ลืมอันนี้ให้ดู คือผมหามาให้ดูไม่ได้นะครับ ก็นะ ทั้งส่วนหัวมีความแหลมเอาเรื่องนะบอกก่อนโอ้ยโทษทีครับ มาทั้งส่วนหัวเนี่ยค่อนข้างแหลมเอาเรื่องนะคือเอาจริง ก็สามารถหัน สามารถก้มได้ประมาณนี้เงยได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าติดฮูดเขา ก็ก้ม จริงๆน่าจะก้มเงยได้เยอะกว่านี้นะแต่น่าจะติดถุงเดี๋ยวผมขี้เกียจแกะนะยังไม่แกะก่อน โอ้โหกางแขนได้ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับตัวอิตาโดริ yuji นะครับเขาเป็นพวกสายแบบใช้พละกำลังไงพวกงานข้อต่อหรืออะไรอย่างงี้ก็น่าจะดีกว่าตัวปกตินะครับ ข้อศอกอะไรก็ขยับได้ ปกติเลยนะครับ คือเอาตรงๆเลยผมไม่ค่อยเล่นพวกงาน Figuarts งานแท้สักเท่าไหร่นะคืออันนี้คือไม่ได้ไม่สนับสนุนนะผมสนับสนุนนะแต่นานๆทีจะเล่นไง ผมก็ลืมไปแล้วว่าพวกข้อต่ออะไรมันจะทำยังไงนะผมเคยเล่นเป็นพวกFiguarts งานไรเดอร์ซะมากกว่านะพวกเมื่อก่อนเนี่ย ก็ทั้งส่วนของตัวนี้นะครับรู้สึกว่าตรงเอวเนี่ยจะหมุนได้อย่างเดียวนะแต่ไม่มีอ้าวเฮ้ยมีจอยอ๋อตรงเอวมีจอยด้วยนะครับโทษทีครับนึกว่าเป็นแค่จุดที่ทำให้หมุนได้อย่างเดียว กางขาได้ประมาณนี้ ไป ดัดไปข้างหลัง เดี๋ยวนะ เฮ้ยดัดไปข้างหลังแทบไม่ได้เลยนะ อันนี้น่าจะติดตรงตูดเขานะครับ อันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะ ก็ บิดได้ โอ้โหยกขาได้ งอเข่าได้ประมาณนี้เลยนะเฮ้ยเจ๋งนะ ตัวนี้ข้อต่อถือว่าค่อนข้างจัดเต็มอยู่นะครับ ข้อเท้าผมมีหลวมนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรครับ ก็บิดขึ้นบิดลงได้ปกตินะครับข้อเท้าพับได้อะไรปกติเลย โอเคมาถึงตรงส่วนของ part หน้านะครับ part หน้าเนี่ยอารมณ์การเปลี่ยนจะคล้ายๆ Figma หน่อยๆนะครับถ้าทำการดึงผมหน้าออกมาครับ ฮึบค่อยๆอย่างนี้นะครับ วางไว้ เดี๋ยวนะ ฮึบดึงหัวออกมากัน ฮึบแป๊บนึงนะขอตั้งกล้องก่อน แล้วก็เอาตรงผมเนี่ย part ผมนะครับ โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้ทำร่วงตกใจหมดนี่นะครับก็แยกออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาเป็นหน้าที่เราจะเปลี่ยนนะครับผมจะเอาเป็นหน้าของสุคุนะแล้วกันนะครับ คือนี่แหละครับ ก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมเลยนะครับ หน้าของสุคุนะต้องใช้ผมวันนี้นะครับ เดี๋ยว โอเคใส่ผิดนะครับโทษคือเมื่อกี้ไปใส่รูบนนะครับรูบนมันสำหรับใส่ผมนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับหน้าของซูกุนะนะครับถ้าดูดีๆเนี่ยพี่แกจะมองล่างๆหน่อยนะครับเวลาเราเล่นตัวเนี่ยเราจะต้องแบบโพสมองบนๆอย่างเงี้ย หน่อยนะครับก็จะเป็นสไตล์พี่แกแหละนะอารมณ์จะยิงๆหน่อยนะก็คือมันก็ไม่หน่อยแล้วนะก็ยิงเลยนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนมือทุกคนรู้อยู่แล้วครับให้ทำการดึง ตัวที่เราออกตัวที่เราไม่ต้องการครับแล้วก็อันนี้ เอาตัวที่เราจะใส่เนี่ยไปนะครับผมจะเอาเป็น มือที่มี ปากของซูกุนะอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูการดีไซน์ใกล้ๆกัน นี่นะครับก็จะเป็น มือที่มีลิ้นนะ นี่นะครับก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรง part ของตัวนี้ทำมาได้ไม่ค่อยสวยเลยนะผมว่า คือมันน่าจะมีใส่รายละเอียดอะไรนิดนึงอันนี้มันเหมือนแบบว่าเป็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือมันเหมือนมันไม่เหมือนคลื่นพลังนะครับตัวนี้นะครับวิธีการใส่นะครับเราไม่ต้องถอดมือนะครับเราต้องใช้มือที่กำเนี่ยเพื่อใส่ของมันนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆครับเวลาถอดก็ถอดออกมาง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ก็มีน้ำหนักอยู่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวทั้งหมดในวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ราคาค่อนข้างมาแรงนิดนึงนะ แต่อาจไม่ได้แรงมากจนเกินไป มันจับต้องได้นะครับเจ้าตัวนี้ ราคาจะอยู่ 2,000 เศษๆนะครับสำหรับใครที่คิดจะเก็บจริงๆนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมว่าของแถมเนี่ยไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยจนน่าเกลียดเกินไปกำลังดีเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังแถมหน้าซูกุนะมาให้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีจริงๆผมเชื่อเลยตัวนี้ขายแทบไม่ออกเลยนะเพราะว่าตัวหน้าซูกุนะนี่น่าจะเป็นตัวบั๊กของเรื่องเลยนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เทพที่สุดแล้วมันเป็นราชาคำสาปนะถ้าในเนื้อเรื่องนะก็สำหรับตัวนี้นะครับผมบอกก่อนนะว่าไม่แน่ใจว่าจะสั่งตัวอาจารย์โกโจหรือเปล่านะแต่ถ้ามีโอกาสก็สั่งมาเนี่ยครับเพราะว่าจะได้ครบๆนะครับแหมไม่จริงจบก็นะสำหรับเจ้าตัวนี้ผมค่อนข้างแนะนำเลยนะสำหรับพวกรายละเอียดเนี่ยใครอยากจะถามหรืออยากจะอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็นะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆสามารถกดติดตามกันได้นะครับผมจะพยายามหาพวกโมเดลพวก figure พวกอะไรนี้มารีวิวเรื่อยๆนะครับก็นะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ